รวมแบตเตอรี่นะครับจะอยู่ที่ 1.46 กิโลกรัมนะครับ จับดีๆนะครับ ประคอง โอเคฮะ มีอาการอะไรไหมนะฮะหนึ่งสองไปนะฮะ อันนี้ผมไม่ได้กดสุดนะ ผม control ที่นิ้วนะ เห็นไหม ผมจะให้ดูว่า สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ในวิดีโอนี้ผมจะพามารับชมกับสว่าน 2 ระบบนะครับของทาง EMTOP นะครับ ตัวดีไซน์ขนาดไซส์ Compact นะครับ แล้วก็ยังเป็น Compact Brushless Motor ด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ มารับชมกันเลยครับ ชมข้อมูลข้างเครื่องก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับให้แรงบิดมาที่ 55 นิวตันเมตรนะครับ ความเร็วรอบนะครับของเขาจะอยู่ที่ 2,000 รอบนะครับที่เบอร์ 2 นะครับ ถ้าเบอร์ 1 ก็จะอยู่ที่ 500 รอบนะครับผม หัวจับตัวนี้พิเศษมากนะ ให้มาถึง 13มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งเป็นสว่านไซส์ Impact ที่ให้หัวจับดอกมาค่อนข้างที่จะใหญ่เลย คือ maximum ของพวกสว่านไร้สายเลยนะครับ ก็แค่ 13มิลลิเมตรไม่มีค่ายไหนทำเยอะกว่านี้แล้วนะครับผม แล้วก็ยังสามารถปรับหัว torque หัวเกียร์ตรงนี้นะครับ ได้ถึง 22 ระดับนะครับ มาชมด้านในกันเลยนะครับ เปิดกล่องออกมานะครับ ก็จะพบกับแท่นชาร์จนะครับ เป็นแท่นชาร์จอย่างดีเลยนะครับ ตัวนี้เป็นขนาด 2 แอมป์นะครับ ชาร์จแบตตัวนี้ 1 ชั่วโมงเต็มนะครับ แบตเตอรี่ที่เขาแถมให้มาก็จะเป็นแบตเตอรี่ 2 แอมป์แบบคุณภาพดีเลยนะครับ EMTOP ต้องบอกว่าถ้าใครที่เคยสัมผัส พวกนี้จะรู้เลยว่าทั้งเซลล์แบตทั้งเรื่อง material ของเขาเนี่ยแก้วนะครับ เขาใส่ใจพิเศษขนาดไหนนะฮะ ถึงขนาดแถมตัวเห็นไหมฮะที่ครอบขั้วแบตเตอรี่มาให้อย่างดีนะครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ที่สามารถเช็คสถานะแบตได้นะครับ เซตเนี้ย 1,250 บาทนะครับ ใจดีนะฮะ แถมดอกสว่านแล้วก็น็อตสกรูมาให้อีกนิดๆหน่อยๆนะ ตัวนี้สามารถใช้งานได้นะ ถอดหัวออกได้ PH1 PH2 แล้วก็มีแบนด้วยแบน 5 มิลกับ 6 มิลนะครับ ตัวนี้ก็เป็นน็อตยาวเป็นหัวน่าจะเป็น PZ มั้งตรงนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะมีสร้อยๆอย่างนี้ด้วยนะฮะนี่ก็ใช้ดีนะครับ เปลี่ยนดอกได้ นี่เป็นอ c เซสซอรี่ที่เขาแถมมาให้ 47 ชิ้นเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นคู่มือของทาง EMTOP เขาแถมมาให้นะครับ มารับชมตัวสว่านกันเลยนะครับ ท่านจะเห็นได้เลยว่าตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะสั้นมากนะครับ ความยาวตัวเครื่องครับ อยู่ที่ 147มิลลิเมตรนะครับผม เพราะว่าตัวนี้มันเป็น 2 ระบบมันไม่ใช่ 3 ระบบนะครับ หัวเกียร์ตรงนี้ก็เลยลดลงดูดิ เท่าปากกาด้ามหนึ่งเลยนะครับ แล้วหัวจับเขาเป็นหัวจับที่นิ่มมากนะครับ ดูนะครับ เป็น auto lock นะ ดูนะครับ เห็นไหม เวลากดแล้วมันแก๊กเดียวนี้ก็คืออยู่แล้วนะครับ แล้วก็นิ่ม คลายออกง่ายนะครับสบาย เห็นไหมประมาณนี้นะครับ ฟังเสียง ระดับคลัตช์นะครับเวลาเปลี่ยนโอ้นิ่มมากครับ ตัวนี้ก็จะปรับเบอร์1เบอร์2ได้โอ้ค่อนข้างที่จะ ปรับง่ายเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นยางนะครับนุ่มนิ่มนะครับนิ่มเลยนะครับจับกระชับมือเป็นยางตัวเดียวกันกับอยู่ด้ามเขานะครับจับแล้วมันดูรู้สึกว่ากระชับนะครับไม่หลุดมือง่ายๆนะตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกแข็งนะน่าจะเป็น ABS เลยนะครับเท่าที่สัมผัสดูนะ แบบดีอ่ะจับไปเงี้ยรู้เลยว่างานดีไม่ดีมันไม่มีคมนะครับขอบตัดพลาสติกนี่เนียนกริบนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นไฟส่องนะครับ กดค้าง จะเป็นไฟส่องนะครับกดปุ๊บเราก็จะมีไฟโฮไว้ประมาณสัก 5-6 วินะครับแล้วก็จะดับลงไปนะครับ clip belt นะครับถามว่าสามารถใช้งานกับไอที่มีขายทั่วไปได้ไหมตัวนี้ใช้ได้นะครับไปซื้อมาใส่เพิ่มมีขายนะครับสำหรับพวกยี่ห้อนี้เขาไม่ได้มาแถมมาให้นะเพราะว่าในเซตที่ผมซื้อมาเนี่ยคือมันราคาแค่ 1,200 นะฮะ แล้วตัวนี้ก็สามารถใส่สายคล้องได้ตามปกตินะคือมันสวยงามจริงๆฮะอยากให้ลองสัมผัสดูอยากให้เปิดใจกับแบรนด์นี้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้ของสวยๆงามๆนี่ EMTOP เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะฮะแดงน้ำเงิน แจ๋วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปรับชมการใช้งานจริงกันครับว่ามันจะแจ๋วจริงไหมนะฮะ มาครับมารับชมการใช้งานนะครับของทาง สว่าน EMTOP นะครับอันนี้เป็นดอกขนาด 1/2 นะครับดูความหัวจับดอกของเขา มันใช้ง่ายนะครับ อันนี้คือแน่นแล้วนะครับ2แก๊กก็พอเดี๋ยวผมจะเจาะให้ทุกท่านดู อันนี้ที่ท่านเห็นนี่ก็คือเป็นโหมดคลัตช์นะครับอันนี้ ผมแนะนำเลยว่าเอาไว้เจาะกรณีเจาะเหล็กนะครับบางทีถ้าสว่านมันแรงไปมันตีเราอย่างนี้นะครับถ้าเราใช้แบบให้มันแก๊กอย่างเงี้ยอันนี้ไม่เป็นไรนะฮะ ดูนะครับดูใหม่นะ เห็นไหม มันก็จะปื๊ดมันก็จะไม่ได้ตีมือเรานะคัดมันตัดก่อนอ่ะเดี๋ยวผมจะ เจาะของจริงให้ดูอันนี้เป็นโหมดเจาะนะฮะ อันนี้กำลังไม่ไหวนะครับเบอร์1นะครับทีนี้ ต้องจับดีๆหน่อยนะครับอันนี้คือเบอร์1นะครับปกติถ้าเจาะไม้เราใช้เบอร์1มัน เจาะลำบากอยู่นะครับ มันเจาะได้อยู่แต่ว่าผมว่ามันช้าผมไม่ชอบเห็นไหม อู้55 นิวตันนี่ไม่ธรรมดานะครับดูอีกทีนะ จับดีๆนะครับประคอง โอเคฮะ ต่อไปเป็นสกรูยาวประมาณสัก3 นิ้วนะผมจะแทงเข้าไปตรงนี้นะครับ โดยโหมดเจาะไม้แต่ว่าเป็นเบอร์2ครับดูนะครับไม้ค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ ดูว่ามันจะมีอาการอะไรไหมนะครับ1 2ไป โอเคฮะ สุดปุ๊ดสุดปุ๊ดเลยนะฮะ ถือว่าโอเคเลยนะครับถ้าขันออกถ้าเขาไม่ไหวจริงๆก็กดเบอร์หนึ่งฮะแล้วก็ ประคองครับ คือสว่านมันไหวนะครับแต่ว่าเราต้องประคองนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวข้อมือเราแตกนะฮะอันนี้เบอร์หนึ่งนะครับทีเนี้ยผมจะลองยิงเบอร์หนึ่งครับ torque เหลือๆนะครับ55 นิวตันนี่เพียงพอกับการใช้งานมากโอ้โห แข็งมากครับ ยังไหวฮะ โอเคเลยนะฮะ ต่อไปมาชมการยิงสกรูแบบสั้นนะครับ1นิ้วหรือนิ้วครึ่งสำหรับงานยิงก้ามปูยิงพุกอย่างนี้นะครับ มันยิงได้อยู่แล้วแต่ว่า <laughs> ต้อง control รอบดีๆนะครับบางทีมันรอบจัดนะ เห็นไหมถ้ารอบจัดแล้วมันบืนนะเราต้องปรับเป็นเบอร์หนึ่งนะถ้าเกิดกรณีที่เรายิงไม้นะครับ โอเคนะฮะ ประมาณนี้ เพราะว่าตัวนี้รอบบอกเลยว่า 2,000 รอบเป็นสว่านไซส์ Impact ที่ให้ความเร็วรอบมาสูงมากนะฮะสำหรับผมนี่ถือว่าแจ๋วเลยเพราะว่าผมชอบสว่านรอบแรงอยู่แล้ว เวลาเจาะเวลาอะไรมันทันใจดีนะฮะ โอเคนะฮะต่อไปมาดู ในการใช้งานกับเหล็กบ้างครับ ต่อไปเป็นการเจาะเหล็กนะครับในการที่จะเจาะ รูใหญ่ขนาดนี้นะครับเราต้องนำก่อนนะครับเป็นการนำศูนย์ก่อนนะครับเอาดอกใหญ่ไปเจาะเลยมันจะเจาะยากนะฮะ ดอกเล็กความเร็วรอบจะสูงดอกใหญ่ความเร็วรอบจะต่ำลงนะฮะ อันนี้ผมไม่ได้กดสุดนะผม control ที่นิ้วนะเห็นไหม ผมจะให้ดูว่า ไกหรือสวิตช์เขาค่อนข้างที่จะ control ง่ายมากครับเห็นไหม นี่คือทะลุแล้วนะฮะ แต่ผมเจาะ2รูให้ดู เห็นไหม โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะน็อกรูใหญ่ให้ดูนะอันนี้คือดอก1/2ครับแน่นแล้วนะครับดูชมกันเลย ดอกใหญ่เราจะปรับเป็นเกียร์หนึ่งก็ได้หรือไม่ก็ได้นะเรา control ที่มือได้เลย โอเคทะลุลงไปแล้วนะครับ ดอกใหญ่ต้องระวังมันเหวี่ยงบ้างครับ โอเคนะอันนี้คืออาการมันกินดอกไม่เสมอกันนะมันต้องระวังนิดนึงนะ โอเคครับทะลุแล้วการยิงเหล็กกันบ้างนะครับการยิงเหล็กนะครับถ้าใครที่เคยยิงเหล็กหนาเหล็กบางก็จะเข้าใจนะว่าการที่จะขันสกรูนะครับลงไปในเนื้อเหล็กเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ใช้งานรอบสูงนะฮะ เดี๋ยวมาชมกันเลยครับ ตัวนี้ 2,000 รอบเนี่ยเหมาะมากเลยยิงเมทัลชีทเนี่ยผมชอบนะตัวนี้ เห็นไหมเข้าไปแล้ว มันจะต่างกันนะผมจะใช้เบอร์หนึ่งผมกดสุดให้ดูถ้าไม่เชื่อว่ารอบมีผลต่อการยิงจริงๆเห็นไหมฮะ กว่ามันจะเข้านะครับทีนี้มาดู เบอร์2นะ เห็นไหมเข้าไปแล้วนะฮะเจาะได้ง่ายได้เลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับถ้าใครสนใจก็อย่าลืมคลิกที่ ลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับตัวนี้ผมสรุปเลยว่าเป็นตัวที่เหมาะ มากครับสำหรับคนที่ชอบสว่านตัวเล็กแรงบิดก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสูงนะครับมาพร้อมกับหัวจับขนาด 13 มิลลิเมตรนะครับตัวนี้ใช้งานดีมากเพราะว่ามันสั้นกระทัดรัดแต่พี่ที่มาเม้นผมบอกว่ามันหนักไปถือว่าหนักอยู่ผมว่า จากที่ผมสัมผัสดูคือมันหนักหัวพี่เพราะว่าปกติถ้าไซส์เนี้ยเขาจะให้มาเป็น10มิลลิเมตรแต่ตัวนี้มันให้มาเป็นขนาด13มิลเลยนะครับแล้วเป็นหัวเหล็กด้วยนะเพราะ2ระบบหัวเหล็กนี่ มันก็เลยหนักปกติถ้าเป็นค่ายอื่นเขาจะให้หัวยางมาเพื่อรีดน้ำหนัก มันก็จะหายไปประมาณสัก10 กรัมนะครับประมาณนี้นะพี่นะครับก็ขอบคุณที่รับชมครับ